สวัสดีค่ะเด็กๆป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเดิมในรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูส้มนะคะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบจำนวน หนึ่งถึงห้า และ ศูนย์ โดยการจับคู่กันค่ะเด็กๆ เราไปดูกันเลยว่าเนื้อหามีอะไรบ้างนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันการเปรียบเทียบจำนวนที่อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ทอเอาเทา เทาไม่เอกเท่ากออะนอกันใช่ไหม การเปรียบเทียบจำนวนที่เท่ากัน เท่ากันนะคะ เด็กๆ เด็กๆดูให้ดีนะว่าเท่ากันเขียนอย่างไรอ่ะเราไปดูกันเลย เด็กๆลองดูสิคะในภาพนี้มีอะไรบ้าง มีแมวกับลูกบอลใช่ไหมครูจะพาแมวไปเล่นลูกบอลดูซิว่าแมวกับลูกบอลมีเท่ากันไหม แมวตัวที่หนึ่งก็จับคู่กับบอลตัวที่หนึ่งนะคะ เราจับคู่เราลากเส้นจับคู่กันอ่าให้เขาจับคู่กัน แมวตัวที่สองก็จับคู่อยู่กับลูกบอลตัวที่สอง มีลูกบอลเหลือไหมคะ ไม่มี มีแมวเหลือไหมคะ ไม่มี ดังนั้นแล้วเนี่ยจำนวนแมวกับจำนวนลูกบอลเป็นยังไงกันคะ เท่ากันใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆก็ต้องใส่คำว่าเท่ากัน ทอเอาเทา เทาไม่เอกเท่ากออ่านงอกันนะคะ เขียนไปด้วยสะกดไปด้วยนะคะ เราออกเสียงสระอะ แต่ว่าเวลาเราเขียนนะคะ มันจะเป็นไม้หันอากาศนะคะ อ่ะ อันนี้ แมวกับลูกบอลเท่ากัน อันต่อไป อันนี้อะไรคะเด็กๆ มีเด็ก เด็กๆจะมานั่งเก้าอี้ เราก็ดูซิลากเส้นลงเลย เส้นที่หนึ่ง จับคู่ที่สอง คู่ที่สาม คู่ที่สี่ และคู่ที่ห้า เป็นยังไงคะ มีเก้าอี้เหลือไหมคะ ไม่มี มีเด็กๆเหลือไหมคะ เด็กๆที่ไม่มีเก้าอี้นั่งมีไหมคะ ไม่มี ใช่ไหมคะ เด็กเก้าอี้ทุกตัวมีคนนั่งหมดเลย แล้วก็ไม่มีเด็กๆที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเก้าอี้กับจำนวนเด็กก็เป็นยังไงกันคะ เท่ากันนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูจำนวนที่ไม่เท่ากันบ้าง ไม่เท่ากันนะคะ ก็มีแค่เติมคำว่าไม่ลงไป มอไอไม้ไม่เอกไม่นะคะ ไม่เท่ากัน อ่ะ เรามาดู อันนี้อะไรคะเด็กๆ มีปลาทู มีแมวน้อยนะคะ จับคู่ปลาทูครูก็จับคู่ เห็นไหม มีปลาทูกับแมวน้อยจับคู่กัน เด็กๆจะเห็นว่ามีอะไรเหลือไหมคะ มีปลาทูเหลืออยู่หนึ่งตัวถูกไหม ปลาทูตัวนี้ยังไม่มีแมวตัวไหนมาจับคู่กับมันเลย แสดงว่าเป็นยังไงคะ เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน ปลาทูมีมากกว่า แมวมีน้อยกว่า ถูกไหม เรียกว่าไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ ต่อไป มีร่ม มีร่ม จะกางร่มให้เด็กๆ มีเด็กๆสามคน มีร่มสามคัน อ่ะ อ่ะ มีร่มสองคัน โยงเส้นจับคู่สิคะ จับคู่ที่หนึ่ง เห็นไหม มีเส้นสีเหลืองจับคู่ที่สอง เอ๊ะ ยังมีเด็กๆอีกหนึ่งคนแน่ที่ยังไม่มีร่ม เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะ จำนวนเด็กๆกับจำนวนร่มเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันใช่ไหม จำนวนร่มมีน้อยกว่า แล้วก็จำนวนเด็กๆมีมากกว่านั่นเองนะคะ อ่า ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่นะ แล้วดูว่ามันมีอะไรเหลือหรือเปล่านะคะ อ่ะ ต่อไปเก้าอี้กับโต๊ะ มีโต๊ะหนึ่งตัว มีเก้าอี้หนึ่งตัว ลากเส้นหากันสีเหลืองนี่ หมดแล้วโต๊ะหมดแล้ว เหลือเก้าอี้อีกสองตัว เก้าอี้สองตัวนี้ยังไม่มีคู่โต๊ะเลย เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะ มีสิ่งของที่เหลือ นั่นก็คือมีโต๊ะเหลือ เอ้ย มีเก้าอี้เหลือ ดังนั้นแล้วสองจำนวนนี้เป็นยังไงคะ เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะ เพราะจับคู่แล้วมีของเหลืออยู่นะคะอ่ะ ทีนี้เด็กๆมาสังเกตภาพกัน แอปเปิลกับจาน ปิ้ง เป็นไงคะ เท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่าคะเด็กๆ สีเขียวคือเท่ากัน สีม่วงคือมากกว่า สีส้มคือน้อยกว่านะคะ เมื่อจับคู่กันแล้วเป็นยังไงคะ เท่ากันใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะเด็กๆ อ่ะ ให้สังเกตภาพว่าดินสอกับไม้บรรทัดเป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆบอกครูสิคะว่าดินสอเป็นยังไงกว่าไม้บรรทัด อ่ะ คุณครูก็จับคู่ จับคู่อยู่ด้วยกันปึ๊บ ปึ๊บ เป็นยังไงคะ มีอะไรเหลือ มีดินสอเหลือ แสดงว่าดินสอเป็นยังไงคะ เท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ ดินสอมากกว่าใช่ไหม เพราะดินมีดินสอเหลือ ดังนั้นดินสอจึงมากกว่า เด็กๆก็ต้องใส่คำว่ามอากอมากวอากวากวาไม่เอกกว่านะคะ อ่า ต่อไปดูสิปูปู ปูจับคู่กับปลา จับคู่ปูกับปลา จับคู่กัน มีอะไรเหลือไหมคะ มีค่ะ มีอะไรเหลือ มีปลาเหลือ แสดงว่าปลาเป็นไง ปลามีมาก แต่ครูถามปู ดังนั้นปูเป็นยังไงคะ ปูน้อยกว่าปลานั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้หน้าที่ของเด็กๆค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดอันนี้กันนะคะ เปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย อันนี้ขึ้นมา แล้วเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่กันค่ะ เด็กๆจะรู้ได้อย่างไรว่าอันหน้านี้เขาให้ใส่คำว่าเท่ากัน ไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ มีของมาใช่ไหม มีแตงโมกับมังคุด เด็กๆโยงเส้นจับคู่กันแบบนี้ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า มีแตงโมเหลือไหมคะ ไม่มี มีมังคุดเหลือไหมคะ ไม่มี แสดงว่าแตงโมกับมังคุดเป็นยังไงคะ เท่ากันหรือไม่เท่ากัน เท่ากันสีฟ้า ไม่เท่ากันสีชมพู เป็นยังไงคะ ถ้าไม่มีของเหลือก็แสดงว่าของสองอย่างนั้นเท่ากัน เด็กๆก็ใส่คำว่าเท่ากันลงไปแบบนี้ โอเคไหมคะ อ่า ส่วนข้ออื่นๆก็เหมือนกัน เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่แล้วดูว่ามีของเหลือไหม ถ้ามีของเหลือแสดงว่าของนั้นไม่เท่ากัน แต่ถ้าไม่เหลือแสดงว่าของนั้นเท่ากันนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อีกหน้านึง หน้านี้ เขาให้ใส่คำว่ามากกว่า น้อยกว่า คราวนี้ให้ใส่คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะ อ่ะ อันนี้ข้อที่หนึ่งมีร่มกับลูกบอลใช่ไหม เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่กัน ปิ๊งปิ๊งมีอะไรเหลือล่ะ มีร่มเหลือ แล้วก็คำสีส้มเนี่ยอ่านว่ามากกว่า สีเขียวอ่านว่าน้อยกว่า ดังนั้นถามว่าร่มมีจำนวน เป็นยังไงคะ เด็กๆก็เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าลงไป ตอบว่าอะไรคะ มากกว่านั่นเองใช่ไหมคะ ร่มมากกว่าลูกบอล เด็กๆก็ใส่คำว่ามากกว่าลงไป โอเคไหมคะ ข้ออื่นๆก็เหมือนกัน เด็กๆก็จับคู่กัน แล้วดูว่าเขาถามอะไรมาก่อนนะคะ แล้วก็เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าลงไป เด็กๆพยายามสะกด พยายามอ่านนะคะ จะได้อ่านได้นะ อ่ะ การบ้านวันนี้ก็มีเพียงสองหน้าค่ะ หน้าเมื่อกี้ ใช่ไหมคะ หน้าเมื่อกี้กับหน้านี้กับหน้านี้นะคะ มีอยู่สองหน้า หน้าแรกให้เติมคำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน หน้าที่สองให้เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า แค่นี้เองนะคะ ตั้งใจทำการบ้านนะคะ เด็กๆ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย